สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรี ร่วมกับบริษัทสิทธินีครีเอชั่น เสนอ Golf Paradise ร่วม welcome โดย โครงการบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารจัดการกอล์ฟ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สิงห์คอร์ปอเรชั่น คุณภาพคนคุณภาพสังคม ลิโพ มั่นใจคุณทำได้ ผลิตภัณฑ์ The Lop Spot and Link Bit Defender It's Your Business Defend It และ Jessica Travel เล่นกอล์ฟสนุกนึกถึง Jessica Golf Tour สวัสดีครับ พบกับ Golf Paradise สวรรค์ของนักกอล์ฟทุกค่ำคืนวันพุธแบบนี้ วันนี้เรามาเปิดพาร์สาม Challenge กินเกมณสนามย่านองครักษ์นครนายก อาทิตยา Golf แอนด์รีสอร์ทออกแบบโดยแจ็คทูเทิล สิบแปด หลุมพาร์ เจ็ดสิบสอง ความยาว เจ็ดพันห้าสิบสี่ หลา ความท้าทายครบครันครับ โดยการวาง layout ที่มีน้ำและบ่อทราย พร้อมรีสอร์ทที่พักที่กลมกลืนกับธรรมชาติ แล้ววันนี้ Teaching Pro ประจำสนามแห่งนี้จะมาแนะนำ Signature Hole ของอาทิตยา Golf แอนด์รีสอร์ทให้กับเราครับ
สวัสดีครับท่านแฟนรายการ Golf Paradise นะครับ ผมปัญญาสมบัตินิมิตนะครับ เป็น Teaching Pro ประจำสนามอาทิตยา Golf แอนด์รีสอร์ท ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หลุม สิบแปด พาร์ สี่ นะครับ ระยะ สี่ร้อยสามสิบห้า หลา ซึ่งหลุมนี้นะครับเป็นหลุมที่ดูเหมือนง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นหลุมที่ยาก แล้วก็เป็นหลุม Signature Hole ของสนามกอล์ฟอาทิตยาแห่งนี้นะครับ จากแท่น tee off ไปถึงกรีนเนี่ยนะครับ เวลาเข้าไปยืนแล้วเหมือนกับเรียบๆ แต่จริงๆแล้วมันเป็น สนามที่แฟร์เวย์เนี่ยมันจะเอียงจากขวาไปซ้ายนะครับ จากขวาไปซ้าย ซึ่งจะทำให้นักกอล์ฟเนี่ย มีการ หลงอยู่บ้างนะครับ หลงหรือสนามหลอกเราอยู่บ้างนะครับฉะนั้นจึงเป็นหลุมที่หลายๆคนมาเสียแต้มตรงนี้ได้เยอะ ดูที่หน้ากรีนก็จะเห็นว่าเป็นหลุมทรายนะ ดักอยู่รอบเลย ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นน้ำตลอดเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าลงอุปสรรคเมื่อไหร่นะครับ ก็หมายความว่า เราอาจจะเสียแต้มไปได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองตีไป คิดว่า จะตีไปประมาณ สองร้อยแปดสิบ หรือ สองร้อยเก้าสิบ หลานะครับ ก็จะเหลือระยะประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ หลาหรือ หนึ่งร้อยสามสิบ หลานะครับ ก็จะตีขึ้นกรีนได้ง่ายขึ้นนะครับ
I don't know what you're looking for. You haven't found it, baby, that's for sure. You rip me up, you spread me all around in the dust of the deed of time.
ครับไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับการเล่นลูกในหลุมยากๆตรงนี้นะครับก็คงต้องอาศัยการวางแผนที่ดีนะครับแล้วก็ฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องของการวางแผนเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นปัจจัยที่สำคัญสำหรับนักกอล์ฟนะครับ อุปสรรคเยอะแยะนะครับแต่ถ้าหากว่าเราวางแผนดีก็สามารถที่จะทำเบอร์ดี้ได้ง่ายๆนะครับ
แล้ววันนี้นักกอล์ฟทั้งสี่ท่านพร้อมจะรับความท้าทายกับหลุมพาสามของอาทิตยา Golf แอนด์รีสอร์ทแล้ว เราไปทำความรู้จักกันได้เลยครับ
Losing my
พบกับผู้แข่งขันท่านแรกตัวแทนจากโครงการกอล์ฟรามคำแหง สุภาพสตรีเพียงคนเดียวของวันนี้ น้องแจน อัญชิสาอุตมะ เล่นกอล์ฟมา สิบ ปีแฮนดิแคป สอง ดีกรี เป็นแชมป์กอล์ฟบีอิงปีล่าสุดมาหมาดๆ
ถึงหนูจะเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว แต่ก็สู้ตายค่ะ
ผู้แข่งขันท่านที่สอง สมัครแข่งขันจากทางบ้าน ผ่านทางพันทิป ดอท คอม คุณเผ่า อายุวัฒน์ศักดิ์วิทย์ เล่นกอล์ฟมา สิบสอง ปีแฮนดิแคป สิบ
ฉายาของผมนะครับ ตีไกลได้ตรงถึงธงสกินแตก วันนี้โฮลอินวันต้องเป็นของผมครับ สู้ครับ
ผู้แข่งขันท่านที่สาม สมัครแข่งขันจากทางบ้านผ่านทางอิงอิง ดอท คอม คุณวี วีรพงษ์สารการ เล่นกอล์ฟมา ห้า ปีแฮนดิแคป สิบสี่ เคยชนะเลิศรางวัลกอล์ฟจากเบทาโกรมาแล้วถึง สอง สมัย
วันนี้ผมเป็นผู้เล่นที่มีอายุน้อยที่สุดอายุกอล์ฟนะครับ แต่มีความมั่นใจ วันนี้สกินแตกแน่นอน สู้ครับ
และมือรับแขกประจำรายการเซมิโปรตัมคว้ารางวัลถ้วยน้ำจิ้มจากภรรยาเป็นประจำอีกทั้งเป็นความหวังของแฟนคลับที่ติดตามเชียร์ เพราะทุกรางวัลที่เซมิโปรตัมทำได้จะมอบให้คุณผู้ชมทางบ้านทันที ร่วมรุ้นร่วมเชียร์ เชิญเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อิงอิง ดอท คอม ได้เลยครับ ก่อนเริ่มการแข่งขันผู้แข่งขันทุกท่านจะได้รับเสื้อ หมวก และลูกกอล์ฟจากผลิตภัณฑ์ The Love Spot and Link บัตรกำนัลวิเคราะห์วงสวิงจาก Winding Golf ครีมอาบน้ำและโลชั่นบำรุงผิวจากฮานาโกะบัตรกำนัลเลเซอร์หน้าใสจาก เอส พี Clinic ผลิตภัณฑ์หมูแผ่นจากซอขอนแก่น เครื่องดื่มโอเล่คิวตี้ และเครื่องดื่มลิโพ รับไปก่อนการแข่งขันท่านละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท และรางวัลพิเศษสำหรับผู้ทำสกินได้มากที่สุดในวันนี้คือ บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟอาทิตยา Golf แอนด์รีสอร์ท บัตรกำนัลคอร์สแก้ไขวงสวิงกับโปรวลบขนาดนิดฮาแลนด์กอล์ฟสคูลสมาชิกนิตยสารกอล์ฟออนกรีน บัตรกำนัลทรีทเมนต์นวดหน้าจากบาโคนี่ บัตรกำนัลที่พักจากโรงแรมปุริมาศบีชแอนด์สปาจังหวัดระยอง บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์กอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปาและบัตรกำนัลนวดผ่อนคลายจากรอยัลฮิลล์กอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปารวมมูลค่าของรางวัลสำหรับผู้ทำสกินได้มากที่สุดรับไป สามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท นอกจากนี้นักกอล์ฟท่านใดสามารถทำโฮอินวันได้ลิโพใจดีมอบเงินรางวัลถึง หนึ่งแสน บาทให้ในทุกๆหลุมครับรวมมูลค่าของรางวัลในรายการวันนี้ทั้งสิ้นถึง หนึ่งแสนสองพันสองร้อย บาท ถ้าคุณทำได้รับไปเลย
วันนี้รายการ Golf Paradise ก็มาจัดการแข่งขันพาสาม Challenge Skin Game ที่สนามกอล์ฟอาทิตยาแอนด์รีสอร์ทซึ่งตั้งอยู่ที่คลอง สิบสี่ จังหวัดนครนายกแห่งนี้นะคะ อิงอิงก็ได้รับเกียรติจากลูกศิษย์ของอาจารย์เกิดสิริจากโครงการกอล์ฟนะครับรุ่นที่
ห้า
รุ่นห้านะคะน้องอชิสานะคะ วันนี้เป็นผู้หญิงคนเดียวเลยมาแข่งขัน แต่ละท่านวันนี้รู้สึกแบบมาดแบบเข้มๆทั้งนั้นเลยจะสู้เขาไหวไหมเนี่ย
พอได้ค่ะได้
พอได้นะเต็มที่นะคะสำหรับท่านที่สองนี่นะคะ น้องเผาก็บอกว่าสมัครผ่านมาทางพันทิป ดอท คอม นะคะ วันนี้จะมาชิงชัยปะทะมือกับสมิธโปรตั้มสนุกสนานแค่ไหนก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์กันสำหรับท่านสุดท้ายของเรานะคะ มาจากอิงอิง ดอท คอม นะคะ คุณวี วันนี้เป็นยังไงคะ มาดเข้มมากเลย อยากได้โฮลอินวันไหมคะ เตรียมมาให้แล้วนะคะสองหลุมหลุมละหนึ่งแสนสองหลุมสองแสนถ้าทำได้รับไปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่สามารถนะคะในหลุมที่สองท่านใดตีได้ใกล้ธงนะคะพี่โพใจดีเตรียมกอล์ฟเซ็ตมูลค่า ห้าพัน บาท ซึ่งประกอบไปด้วยถุงกอล์ฟร่ม และกระเป๋าเก๋ๆใบนี้ให้สำหรับวันนี้นะคะของรางวัลมูลค่า หนึ่งแสนสองพันสองร้อย บาท ใครจะคว้าไปได้มากที่สุด ตามชมตามเชียร์กันได้เลยค่ะ
ช่วงหน้ามาติดตามชมการแข่งขันพาสาม Challenge Skin Game ที่ต้องขอบอกว่าฝีมือล้วนๆครับแต่ละคนห้ามพลาดครับกับ Golf Paradise สาวลิโพคนใดจะได้รับการโหวตเป็นลิโพเกิร์ลประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสิน ง่ายๆ แค่คุณคลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อิงอิง ดอท คอม แล้วลงทะเบียนเพื่อโหวตลิโพเกิร์ลที่คุณชื่นชอบเพียงหนึ่งเดียว เท่านี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลกอล์ฟเซ็ตมูลค่า ห้าพัน บาท ประกาศผล สิบห้า ธันวาคมนี้ลิโพเกิร์ลเรารู้คุณต้องเชียร์
มั่นใจคุณทำได้ ลิโพ
โครงการบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารจัดการกอล์ฟ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เปิดการเรียนการสอนณสาขาจังหวัดพังงา ในระดับปริญญาตรี หลักสูตรบริหารจัดการกอล์ฟ และหลักสูตรผู้ฝึกสอนกอล์ฟ เรียนที่สนามกอล์ฟบล็อกปาล์มกอล์ฟคลับ ภูเก็ต สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ส สี่ห้าห้าสอง
ความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น เมื่อความมุ่งมั่นเปลี่ยนเป็นความทุ่มเท เมื่อจุดสูงสุดหยุดเราไม่ได้ เมื่อพลังใจหลอมรวม เมื่อสิงห์คำรามกระหึ่มไกลกว่าเดิม เมื่อสองสิงห์ออกล่าไปด้วยกัน สิงห์ Corporation and Chelsea Football Club
เอ็กโคผู้สร้างสรรค์รองเท้ากอล์ฟที่ผสมผสานที่สุดแห่งพลังความยืดหยุ่น และความมั่นคงได้อย่างลงตัว และวันนี้ เอ็กโค ได้กลายเป็นอุปกรณ์กีฬาชิ้นหนึ่งที่จะทำให้เกมของคุณดีขึ้น เอ็กโค Ultra Performance จะเปลี่ยนเกมของคุณให้ดีขึ้น
จากสนามแข่งสู่ท้องถนน เทคโนโลยีที่ตอบสนองในทุกเส้นทาง Dunlop Digitile เทคโนโลยีการออกแบบยางแห่งอนาคต ตำนานแห่งนวัตกรรม ยาง Dunlop
พาสาม Challenge Skin Game หลุมที่หนึ่งสนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นคุณภาพคนคุณภาพสังคม ผู้ที่ทำสกินได้ในหลุมนี้จะได้รับบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟเมืองแก้วกอล์ฟคอร์สและบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟวอเตอร์มิลกอล์ฟแอนด์การ์เด้นรวมราคาของรางวัลในหลุมนี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท Golf Paradise บนผืนหญ้าอาทิตยากอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนครนายกครับ
ก่อนเริ่มการแข่งขันดื่มลิโพเย็นๆก่อนนะคะ
ก่อนเริ่มการแข่งขันน้องไอติมลิโพเกอร์วันนี้ ก็มอบความสดชื่นให้กับผู้แข่งขันทุกท่านก่อนเลยครับ
ขอต้อนรับนักกอล์ฟทุกท่านนะครับ ร่วมเล่นพาร์สาม Challenge Game กับ
เซมิโปรตัมก็อธิบายกฎกติกาพาสาม Challenge Skin Game สามช็อตไม่ลงต้องเก็บ สองหลุม สองสกิน กรณีเสมอก็จะ sudden death ระเบิดทราย และผู้ที่จะได้ tee off คนแรกในหลุมนี้ น้องแจนครับ พาสามหลุมแรกระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หลาธงปักหน้า มีน้ำเว้าเข้ามาขวาง บังเกอร์ทรายดักหน้าขวาและหลังซ้าย
วันนี้นะคะ พาร์สามหนึ่งร้อยห้าสิบหลาจะตีเข้าธงเอาสกินให้แตกวันนี้เลยค่ะ
น้องแจนวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเล่นกอล์ฟมาตั้งแต่ สิบเอ็ด ขวบ ตัวแทนจากโครงการกอล์ฟรามคำแหง มาเอาใจช่วยเธอกันหน่อยครับ ผู้หญิงคนเดียวของวันนี้ ลูกลอยมาตกออนทางขวาระดับธงครับ ห่างประมาณสามคันธงเห็นจะได้
ออนขวาเล็กน้อยค่ะ แต่เบอร์ดี้ได้ค่ะ
ดูแล้วมั่นใจ เพราะว่าอ่อนไกล
คุณวีสมัครแข่งขันจากทางบ้านผ่านทาง อิงอิง ดอท คอม นะครับวัยวุฒิสูงแต่ประสบการณ์การเล่นกอล์ฟนี่น้อยที่สุดในก๊วนเลยครับ จับตาดูผลงานของเขาให้ดี ตีออกมา อือหือ ออนห่างหลุมประมาณสามฟุตเศษ สวยงามมากเลยครับ
มั่นใจครับ ลูกที่ออกไปลอยเข้าธง ระยะห่างไม่ถึงคันธง คิดว่าสกินแตกแน่นอนครับ